เย้ ไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวแวะปั๊มข้างหน้าให้หน่อยนะปวดฉี่
อ๋อโอเคได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
เวลาเดินทางไกลเราต้องแวะเข้าห้องน้ำบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับพวกเชื้อโรคบนฝารองนั่งค่ะ
ปั๊ม
แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะเราพก
ค่ะ แล้ว
Maxp Germ Killer ติดตัวไว้ เพียงเราฉีดสเปรย์ลงบนฝารองนั่ง 3 วินาที
รอ
จากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเบาๆค่ะ
ห้องน้ำไม่ค่อยสะอาดเลย ดีที่พกนี่มานะเนี่ย Maxp Germ Killer ช่วยฉีดทำความสะอาดได้ดีเลย
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไปไหนมาไหนเราเนี่ยพก
ไหน
Maxp Germ Killer ไว้ตลอด เขามีทั้งขนาดพกพาแล้วก็ขวดใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนขวดใหญ่เนี่ยเขย่าแล้วก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็เช็ดได้เลยค่ะ เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้อย่างดีใจว่าสะอาดปลอดภัยชัวร์ทำธุระหนักหรือเบาก็สบายใจได้ด้วย Maxp Germ Killer ให้ทุกการเดินทางคุณสนุกและไร้กังวลทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ มัน จะ ได้